สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Gz STUDIO นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนปั้มไลค์ IG นะครับส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มในส่วนของโพสต์นี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้โพสต์ตัวนี้นะครับยังไม่มีส่วนของคนกดไลค์นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการปั๊มนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการตามคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz STUDIO นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มไลค์ IG กันได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการปั๊มของผมนะครับ ผมก็ <coughs> จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจตัวนี้เขามี ผู้ติดตามนะครับมากถึง 28,969 คนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ และส่วนของเพจตัวนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าไม่โดนโกงนะครับ อันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับเขาก็มีส่วนของพวกรีวิวต่างๆนะครับ อันนี้นะครับผมได้ทำการติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจปั้มไลค์ IG ก็ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาก็มีบริการปั๊มทุกโซเชียลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเพิ่ม follow IG นะครับ เพิ่ม follow IG ต่างชาติ เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มไลค์แฟนเพจ เพิ่มไลค์โพสต์ Facebook เพิ่มวิว YouTube เพิ่ม sub เพิ่มผู้ติดตาม Line OA TikTok Twitter และเพิ่มฟอลเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ ใครที่สนใจ อยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนนะครับ ก็สามารถลองติดต่อสอบถามดูได้นะครับ แอดมินเขา support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการปั๊มของเพจตัวนี้นะครับเขาก็จะไม่ใช้ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ยอดขึ้นทันทีทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มีนโยบายคืนเงินด้วยนะครับหากไม่ได้รับยอดตามที่ตกลงไว้นะครับ ในส่วนของร้านนี้นะครับเขาก็มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีตัวตนติดต่อได้นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของลิงก์นะครับ หรือ การปั๊มด้วยตัวเองนะครับ ใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเอง ไม่อยากจะปั๊มผ่านแอดมินนะครับ ก็สามารถเข้ามากดลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้กับเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปั๊มด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ในส่วนของร้านนี้นะครับเขาก็มีทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาปั๊มคนต่างชาตินะครับ สนใจ ต่างชาติ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อเพจตัวนี้นะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ซึ่งเพจจริงนะครับของเขาก็มีส่วนของผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้ติดตามมากถึง 28,970 คนนะครับ ถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีรีวิวต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรไลค์ IG ต่างชาตินะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะปั๊มต่างชาติหรือคนไทยนะครับ ในส่วนของราคา ต่างชาตินะครับ ก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของราคาคนไทยนะครับ ก็จะสูงกว่าต่างชาตินิดหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะรับประกัน 30 วันนะครับ ยอดไลค์คุณภาพเก็บไว้ใช้งานได้ไม่มีวันหมดอายุ แบ่งขั้นต่ำ100 ไลค์ต่อโพสต์นะครับ ก็เริ่มที่ 100 ไลค์นะครับ สูงสุดก็ 50,000 ไลค์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองปั๊ม 1,000 ไลค์ดูนะครับ 1,000 ไลค์ก็อยู่ที่ 2,000 บาท แต่ฟรีอีก 100 นะครับ สนใจ 1,000 ไลค์นะครับ ก็อยู่ที่ 200 บาท แล้วก็แถมฟรีอีก 100 นะครับ แถมฟรี ก็สำหรับใครที่เข้าใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง Gz STUDIO นะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ให้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ QR code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของตัว QR code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับ มา ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่ได้ทำการชำระยอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระส่วนของยอดนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินนะครับก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของลิงก์รูปนะครับหรือลิงก์โพสต์ของเรานะครับให้แอดมินนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะปั๊มในส่วนของโพสต์นี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีส่วนของยอดไลค์นะครับซึ่งมีเพียงแค่ผมเท่านั้นนะครับที่กดไลค์ในโพสต์นี้นะครับเราก็กดไปที่ 3 จุดไข่ปลาด้านบนนะครับหลังจากนั้นก็กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับคัดลอกไปเลย หลังจากนั้นก็นำในส่วนของตัวลิงก์นะครับส่งให้แอดมินได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับไว้ให้ทุกคนนะครับซึ่งในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเขาเข้าบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกคนนะครับใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อและสอบถามดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับผมตัดคลิปไปเลยดีกว่านะครับหลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับหรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับให้ทุกคนนะครับได้ฟังกันอีกรอบนะครับมาก็ตอนนี้นะครับแอดมินก็ส่งในส่วนของโพสต์ของเรานะครับยังไม่มีส่วนของยอดไลค์นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับหลังจากที่แอดมินเริ่มปั๊มหรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินนะครับทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ นะครับประมาณ 5 นาทีตอนนี้นะครับแอดมินนะครับก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากที่ไม่มีส่วนของยอดไลค์เลยนะครับตอนนี้แอดมินก็ส่งงานยอดไลค์อยู่ที่ 1,141 นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูส่วนของหน้า IG ของเรานะครับว่ายอดไลค์จะเพิ่มหรือไม่นะครับนี่เลยนะครับตอนนี้ยอดไลค์ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมียอดไลค์อยู่ 1,172 ไลค์นะครับก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับส่วนของเพจตัวนี้นะครับและผมรับประกันนะครับว่าไม่โดนโกงอย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปนะครับหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากให้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ